คนที่เคยป่วยมาก่อนจะรู้เลยว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ วานเคยป่วยด้วยโรคเนื้อร้าย แต่วานก็ดูแลตัวเองอย่างดีค่ะทำให้วานดูไม่เหมือนคนป่วยเลย วานดูแลตัวเองด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย แล้วก็ยังเสริมวิตามินให้ร่างกาย และก็เสริมโปรตีนด้วยค่ะ โดยวันเสริมโปรตีนของ Your ค่ะ
Your Nutri Plant Protein เป็นโปรตีนพืชจากถั่วลันเตา เมล็ดฟักทอง และข้าวกล้อง ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์และถั่วเหลือง มีไฟเบอร์หรือใยอาหารสูง ทั้งยังรวม superfood ถึง ยี่สิบสอง ชนิด มีโปรไบโอติกช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ นอกจากนี้โปรตีนของ Your เขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอล ไม่เติมน้ำตาล ไม่มีกลูเตน แลคโตส และไม่มีผลิตภัณฑ์ตัดแต่งพันธุกรรม Your Nutri Plant Protein กระปุกนี้เป็นรสธรรมชาติ เราสามารถนำไปผสมเครื่องดื่มและอาหารได้หลากหลาย วานชอบทานง่ายๆค่ะ วานจะนำ Your Nutri Plant Protein หนึ่งสกู๊ปใส่ในกระบอก shake และผสมนมอัลมอนด์ จากนั้นเขย่าให้เข้ากัน
รสนี้นะคะเป็นรสใหม่ของ Your นะคะก็คือรสธรรมชาติ ซึ่งตัวนี้จะมีความกลมกล่อมนะคะ ไม่มีรสหวาน ดังนั้นเราสามารถนำไปผสมกับเครื่องดื่มต่างๆได้ อย่างเช่นวานผสมกับนมอัลมอนด์เนาะหรือจะใส่น้ำผักหรือซุปก็ได้นะตัวนี้นะคะ กลมกล่อมมากเลย คือวานเป็นคนไม่ชอบทานหวานอยู่แล้ว แล้วตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ร่างกายของเราเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นอย่าลืมเสริมโปรตีนให้กับร่างกายนะคะ ใครสนใจ Your Nutri Plant Protein วานทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ ตามไปกดดูได้เลยค่ะ